สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านนี้เดินทางมาจากไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพครับก่อนอื่นขอขอบคุณมากครับได้ข่าวว่าดูผมบ่อยมากใช่ป่ะครับ
ดูตลอดเลย
ได้ยินอยู่ว่าคุณพูดเมื่อกี้
ดูทั้งวันเลยค่ะ ดูในติ๊กต็อก
ขอบคุณมากครับสำหรับคอนเทนต์ผมก็จะเล่นกันแบบนี้ครับวันนี้เอาอะไรมาที่จะขายให้ผมครับมีอะไรบ้างครับ
เอาเอาเงินแล้วก็เอาทองแล้วก็เพชรค่ะกำไรเพชร
เพชรผมไม่ได้รับนะ
อ่า ให้แกะให้แล้วก็หลอมเป็นทองค่ะ
ได้แกะได้ครับ ได้ครับโอเคครับ
อยากดูเงินหรืออยากดูเพชรก่อน
ดูอะไรก็ได้เลยครับส่งมาได้เลยครับดูก่อนเลยครับโอเค
อ่าเอา เงินกับอันนี้ค่ะ
โอ้โห ทำไมมันสวยอย่างนี้ครับทำไมมันสวยอย่างนี้ขอดูชัดๆหน่อยครับโฟกัสที่สินค้านะครับโอ้โหกระเป๋าสวยมากเลยครับสำหรับอันนี้อันนี้ไม่น่าจะมีทองครับน่าจะเป็นการทำสีให้เหมือนทองเดี๋ยวผมเช็คตรงนี้ให้นะครับว่ามีทองผสมอยู่หรือเปล่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นเงินครับเงินสีแบบนี้เป็นเงินที่เปอร์เซ็นต์ดีนะครับเงินสีแบบนี้เป็นเงินที่เปอร์เซ็นต์ดีเบื้องต้นคุณดูคอนเทนต์ผมแล้วนะรู้ว่าเงินผมซื้อขายยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นเงินเช่นเดียวกันครับคราวนี้อันนี้ก็เป็นเงินครับโอ้โหของสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเงินนะครับส่วนมากที่ผมเจอนะครับมันจะอยู่เป็นเซตลักษณะแบบนี้นะครับถ้าใครมีก็จะมีแบบนี้ครับได้ยินว่าอเจ้าไม่ฮิตแล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ฮิตแล้วค่ะ
ไม่ฮิตแล้วโอเคอันนี้เป็นเงินหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตรวจสอบอย่างอื่นต่อนะครับว่าใช่หรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคอันนี้เงินจบแล้วครับสำหรับเงินดูง่ายมากครับสำหรับของ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านนี้เราไม่ต้องคุยหาครับดูยะดูง่ายมากครับอันนี้เป็นเงินหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเงินทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าทองครับ ทองเดี๋ยวขอเช็คอันนี้ก่อนอันนี้แปลกๆแข็งๆเดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อนว่าใช่หรือเปล่า
ได้ค่ะ
โอเคครับคุณมีอะไรครับ
มีอันนี้เป็นกำไลทองค่ะ มีใบเซอร์เรียบร้อย
แต่ผมซื้อแค่
แค่ทอง
แค่ทองนะครับแต่ผมสามารถประเมินเบื้องต้นให้คุณดูก่อน
ค่ะเข้าใจค่ะ แกะ ได้ค่ะ
ว่าคุณจะขายหรือเปล่า
ได้ เพราะว่าเราเอาไปขายร้านทองแล้วเขาให้เราแค่สามหมื่นกว่าบาท
อันไหนสามหมื่นกว่าบาท
อันนี้
อันนี้สามหมื่นกว่าบาท
เขาหักเขาหักสี่สิบต้องได้หกหมื่น
ไม่ไม่ตอนตอนโน้นตอนตอนเมื่อเมื่อปีปีก่อนโน้นที่เราจะเอาไปขาย
เขาให้สามหมื่น
อ๋อตอนนั้นทองมันยังไม่แพง
เออเออใช่
และตอนนี้ได้เท่าไหร่
หกหมื่นกว่า
หกหมื่นกว่าอาจไม่ถึงนะเนี่ยหกหมื่นเท่าไหร่
เขาให้เขาหักสี่สิบเปอร์เซ็นต์มันใช้ซื้อมาแสนหนึ่ง
ซื้อแสนหนึ่ง
ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คือหกหมื่น
คือเขาเอาเพชรไปด้วย
อ่าใช่ใช่
อ๋อมันเป็นร้านร้านทองหรือร้านเพชรเที่ยวไป
ร้านเขาเลย
ร้านเขาเลยค่ะ
ร้านเขาเลยใช่ป่ะครับเขาหักสี่สิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้คุณไม่ได้หรอกคุณหกหมื่นไม่ได้คุณไปขายเลยหกหมื่น
ไม่ได้ เอาเหรอ
แกะหลอมขายไม่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าน้ำหนักมันแค่สิบเก้ากรัมเองครับ
อ๋อ
ขายหกหมื่นดีกว่า
สิบเก้ากรัมได้เท่าไหร่
ฮะ
สิบเก้ากรัมได้เท่าไหร่
เดี๋ยวผมประเมินให้ก่อนครับเดี๋ยวผมเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วประเมินให้ครับหกหมื่นไม่ได้แน่ครับอันนี้เดี๋ยวผมประเมินให้ก่อนนะครับ
อ่ะ ลองดู ค่ะ ค่ะ
โอเค
แหวนด้วย
อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมประเมินให้ก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับส่วนมากงานแบบนี้ผมจะประเมินให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่ามันขายมาพร้อมเพชรมันแพงมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราซื้อแต่ทองเดี๋ยวผมขอเช็คเปอร์เซ็นต์ประเมินหน่อยนะครับมีอะไรเป็นอีกป่ะครับที่จะดูเดี๋ยวผมไปเช็คทีเดียวครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่า
มีคนหาเลย เอาไม่ออก
ของพี่ค่ะ
ของเขา
แล้วก็อันนี้เป็นต่างหูนะคะ
อ่ะไปเช็คเอาไปเช็ค เอาไปเช็คไม่เอามันเยอะแล้ว
แหวน <coughs>
โอเคอันนี้สามารถขายได้โดยที่เราไม่ต้องประเมินก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ว่าปกติอยู่แล้วครับอันนี้ครับโอเคของสวยๆทั้งนั้นเดี๋ยวดูหน่อยครับ เดี๋ยวดูสักหน่อยนะครับว่าใช่ทองหมดนี่เลยหรือเปล่าเราจะเช็คด้วยตาเปล่าก่อนนะครับถ้าอันไหนไม่แน่ใจ
ใช่ ถ้าไม่
ผมจะเข้าเครื่องครับ
ถ้า ถ้าไม่ใช่ก็โดนหลอกแล้วล่ะ
ใช่ดิคุณดูแล้วใช่ครับเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าใช่หมดนี่เลยหรือเปล่าครับอันนี้ก็โอเคอันนี้ใช่ไม่มีปัญหาครับ ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับส่วนมากแบบนี้มันจะเป็นทองที่ไม่ใช่รูปพรรณนะครับแบบนี้ครับโอ้โหของ
อ่า
สวยๆอย่างนั้นเป็นกระเป๋าเล็กๆน้อยๆครับอันนี้ใช่ครับอันนี้ใช่ อันนี้เดี๋ยวขอเช็คก่อนสีแปลกๆขอเช็คก่อน
ค่ะ
ส่วนอันนี้ใช่ ส่วนอันนี้อันนี้รูปพรรณ รูปพรรณต้องแยกครับเดี๋ยวผมเช็คดูท่าไหนเป็นเปอร์เซ็นต์รูปพรรณเดี๋ยวผมแยกให้หมดเลยครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ต่างหู ต่างหูชุดนี้เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน อันนี้ก็โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นรูปพรรณหรือเปล่าเบื้องต้นน่ะเป็นทองหมดเลยครับเบื้องต้นเป็นทองนะครับโอเคเดี๋ยวขอเวลาเช็คสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปใหญ่ขอเวลาตรวจสอบของสักหน่อยครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นทองโกค่ะ โกโก
พีมาโก
ค่ะใช่ อันนี้
พีมาโกต้องเป็นทองเก้าเก้าสิครับ
ใช่ค่ะแต่ซื้อมาแพงแพงกว่าทองปกติ
อันนี้เก้าเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ครับเดี๋ยวผมดูให้ครับอันนี้เป็นทองพีมาโกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเช็คเปอร์เซ็นต์ว่าเท่าไหร่แล้วเราจะประเมินให้ก่อนว่าลูกค้าขายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปทีเดียวนะครับว่าลูกค้าตัดสินใจขายอะไรบ้างก่อนอื่นผมขอตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับว่าแต่ละอย่างมันเป็นทองแบบไหนเราจะได้แยกถูกขอเวลาตรวจสอบสักหน่อยครับโอเคอันนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยครับโอเคขอเวลาตรวจสอบสักหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เช็คอันนี้ให้ด้วยค่ะ ค่ะ
มาสรุปสักหน่อยหลังจากที่เราไปเช็คแล้วนะครับมีอะไรอยู่บ้างครับสำหรับที่ลูกค้าตัดสินใจขายหรือว่า เอฟ ซี ตัดสินใจขายนะครับอันนี้เป็นรูปพรรณครับอันนี้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับส่วนนี้แปดสิบ เจ็ดสิบห้าหรือว่าแปดสิบห้าหรือว่าเจ็ดสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับชุดนี้ผมจะรวมกันนะครับสำหรับชุดนี้ผมรวมกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักและหลอมพร้อมกันครับว่าหมดนี่จะได้เท่าไหร่รวมอันนี้ด้วยนะครับแหวนวงนี้ก็ขายนะครับสำหรับอันนี้เบื้องต้นเช็คอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับแต่บางทีมันอาจจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าน้ำหนักทั้งหมดนี้หนักเท่าไหร่ไปดูน้ำหนักพร้อมกันเลยครับ เรามาดูน้ำหนักพร้อมครับเราจะเริ่มต้นที่แหวนอันนี้นะครับแหวนอันนี้เบื้องต้นเช็คได้ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับอันนี้หนักอยู่ที่ หกจุดเจ็ดหก นะครับโอเคแหวนครับอันนี้เรียบร้อยนะครับคราวนี้ดูที่รูปพรรณนะครับรูปพรรณหนักอยู่ที่ สิบสองจุดสองสอง นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ทองเกตไล่เลี่ยกันคือ เจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดสิบ ประมาณนี้ครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้าหนึ่ง ครับไม่ถึงสามบาทนะครับสำหรับอันนี้ครับโอเคคราวนี้เราไปดูที่เงินครับขอเวลาดูเงินหน่อยนะครับอันนี้เป็นเงินครับ อันนี้คือเงินเดี๋ยวดูหน่อยว่าจะชั่งได้หรือเปล่าครับเรามาดูไปพร้อมกันครับว่าเงินทั้งหมดหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับชิ้นงานแบบนี้สวยมากนะครับแต่เขาไม่ต้องการใช้แล้วก็สามารถนำมาหลอมได้นะครับโอเคครับหมดยุคอเจ้าแล้วเขาได้กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับเราดูเลยว่าหมดนี้จะถึงหนึ่งโลหรือเปล่านะครับหมดนี้จะถึงหนึ่งโลหรือเปล่าเรามาลุ้นกันเลยครับ หมดนี้จะได้หนึ่งโลหรือเปล่านะครับ มีตกนะครับเราต้องไม่ให้มันตกตาชั่งนะครับถ้าตกตาชั่งน้ำหนักมันจะไม่นี่นะครับมันจะไม่ได้นะครับโอเค ตกซะแล้ว เดี๋ยว นี่ โอเคครับทั้งหมดหนักอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบจุดสองสอง นะครับไม่ถึงหนึ่งโลเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับ เรามาหลอมพร้อมนะครับผมจะเริ่มที่ทองพีมาโกก่อนนะครับเราไปเริ่มต้นกันเลยครับเบ้าต้องสะอาดก่อนนะครับเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์จะเพี้ยนครับโอเคเราไปเริ่มที่วงแรกครับ ยัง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 อ่อนอยู่ อ่อนอยู่ไหม
แข็งแล้วนะ
อ่ะ ว่าไง
เอาหรอพูดเอง
เฮ้ยใครไปตามมาวะส่งลูกมาแล้วพ่อตามมาเลย <laughs> พ่อจะตามมาหลอมด้วยว่าจะหาคนหลอมเพิ่มอยู่เลย
วันนี้ว่างว่างมาแล้ว
เฮ้ยต้องฝึกก่อนต้องมาฝึกก่อน ฝึกร่างหลานก่อน
เออ
ว่างงานแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวเวลาตีนาหายพร้อมกันสามพ่อลูกกูไม่ไหวเฮ้ยถ้าเอาพวกมึงมากูต้องเอาแบบประจำ เรามาดูสีพร้อมกันครับอันนี้คือทองรูปพรรณนะครับอันนี้คือทองที่บอกว่าเป็นพีมาโกนะครับส่วนอันนี้อยู่ที่เกรดต่ำเราไปลุ้นราคาพร้อมกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นที่แหวนพีมาโกก่อนนะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองศูนย์ ครับมีเงินผสมอยู่ หนึ่งจุดหก มีทองแดงอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง น้ำหนักหลังหลอมเหลือ หกจุดเจ็ดหก ได้กรัมละ สามพันหกร้อยห้าสิบเก้า ยอดรวมทั้งหมดคือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทเฉลี่ยแล้ววันนี้ได้บาทละ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทสำหรับทองแบบนี้ผมเรียกว่ารูปพรรณนะครับผมจะไม่หักอะไรอีกแล้วครับคราวนี้เรามาดูที่ทองเกรดต่ำเช็คแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบหกจุดสี่สอง มีเงินผสมอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีทองแดงอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักหลังหลอมเหลือ สี่สิบสองจุดสองศูนย์ ได้กรัมละ สองพันสี่ร้อย สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทยอดรวมทั้งหมดคือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าสิบเก้า บาทหักของผมแล้วเหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาทคราวนี้เรามาดูที่รูปพรรณครับสำหรับรูปพรรณถ้าหลอมแล้วเหลือ เก้าสิบสี่ ผมจะหัก สี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาทองคำแท่งนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ เก้าสิบสี่จุดหกสอง มีเงินผสมอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ สิบสองจุดสองศูนย์ ได้กรัมละ สามพันหกร้อยสาม บาทยอดรวมทั้งหมดคือ สามหมื่นเจ็ด พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท เฉลี่ยแล้วได้บาทละ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ คราวนี้เรามาดูที่เนื้อเงินครับ เนื้อเงินหลอมแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปดเก้า มีทองแดงอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำหนักหลังหลอมเหลือ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดแปดศูนย์ ได้กรัมละ สาม สามสิบเจ็ดจุดแปด บาทครับ ยอดรวมทั้งหมดคือ สามหมื่นสามพันหกสิบเจ็ด บาท หักของผมแล้วเหลือ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ถ้าขายเป็นชิ้นงานหรือไปที่ไหนแล้วไม่สบายใจหรือว่าโดนกดราคาเกินจริง สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคน ร้านทัยมาวินจะหยุดทุกวันหวยออกไหนๆเริ่มแล้วเห็นหน้าขอสรุปหน่อยเถอะครับคุณขอบคุณมากนะครับ เป็นไงบ้างครับราคาครับ
เป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับร้านทัยมาวินจะหยุดทุกวันหวยออก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ